ท่านคิมจองอึนนะครับ จัดหนักจัดเต็มก่อนเขาดาวน์ปีใหม่ เตรียมจัดแบบเต็มระบบนะครับ เพื่อช่วยรัสเซีย ภายหลังจากที่เกาหลีใต้นะครับ ได้มาแฉความเคลื่อนไหวล่าสุด สถานการณ์เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม กองทัพของเกาหลีใต้นะครับ ได้เปิดเผยข้อมูลว่าเกาหลีเหนือกำลังเตรียมส่งกำลังทหารและอาวุธ รวมถึงโดรนพลีชีพ เข้าไปเสริมกำลังให้รัสเซียในยูเครน โดยที่ผ่านมานะครับ ท่านคิมได้สนับสนุนปูตินอย่างต่อเนื่อง ทั้งส่งเครื่องยิงจรวดและปืนใหญ่อัตราจร ให้ไว้ใช้ในแนวหน้าอีกด้วย ขณะเดียวกันประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครนนะครับ ได้เปิดเผยว่าทหารของเกาหลีเหนือที่เข้าร่วมสงคราม มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บมากกว่า 3,000 นาย โดยเฉพาะในแคว้นคูสของรัสเซีย หนึ่งในอาวุธที่เกาหลีเหนือเน้นผลิตก็คือโดรนพลีชีพ ซึ่งคิมจองอึนลงพื้นที่ตรวจสอบด้วยตัวเอง พร้อมเดินหน้าขยายการผลิตอย่างเต็มสูบ สอดคล้องกับความต้องการของรัสเซียนะครับในสมรภูมิรบที่ยูเครน ส่วนเกาหลีใต้ก็ได้เตือนว่าความร่วมมือระหว่างเปียงยางกับมอสโก อาจเป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อเกาหลีใต้เองได้ และยังแสดงถึงความกังวลในปลายปีนี้นะครับว่าเกาหลีเหนืออาจจะยกระดับการทดสอบขีปนาวุธ รวมถึงบอลลูนขยะตอบโต้การปล่อยใบปลิวจากฝั่งเกาหลีใต้ ส่วนในปีหน้าเจ้าหน้าที่ได้ระบุว่าเกาหลีเหนืออาจใช้การยั่วยุเพิ่มเติม เช่นการทดสอบนิวเคลียร์ และยิงขีปนาวุธข้ามทวีป เพื่อเพิ่มอำนาจในการเจรจาต่อรองกับสหรัฐในอนาคต ส่วนความตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลีนะครับ เกาหลีเหนือยังคงส่งกำลังพลไปตามแนวชายแดน และเริ่มจัดตั้งแนวรั้วลวดหนาม พร้อมเผยภาพการทดสอบรั้วไฟฟ้านะครับกับแพะ ซึ่งสะท้อนถึงสถานการณ์ที่ยังไม่คลี่คลายในภูมิภาคนี้ ส่วนในปีหน้าคงต้องจับตานะครับว่าความสัมพันธ์รัสเซียกับเกาหลีเหนือ จะดันโลกเข้าสู่ความตึงเครียดระดับใหม่หรือไม่ อันนี้ที่มาจากรอยเตอร์นะครับ